เมื่อวันที่ 17 มิถุนายน 64 ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งจากพระใบฎีกา สราวุธเลขานุกิจเจ้าอาวาสวัดบางมราอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงาว่าได้รับใบแจ้งค่าน้ำประปาของการประปาส่วนภูมิภาค สาขาตะกั่วป่าแจ้งยอดเงินที่ต้องชำระรวมทั้งสิ้น 31,859.46 บาท จนทำให้ทางวัดรู้สึกตกใจและผิดสังเกตผู้สื่อข่าวจึงเดินทางไปที่วัดดังกล่าว พร้อมว่าที่ร้อยเอกพงศักดิ์เวชยาวงศ์นายอำเภอตะกั่วป่าและเจ้าหน้าที่การประปาส่วนภูมิภาคสาขาตะกั่วป่าเพื่อตรวจสอบและหาทางออกค่าน้ำประปา โดยพบว่าทางวัดไม่มีเงินพอที่จะจ่ายค่าน้ำ เพราะช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาพระไม่มีกิจนิมนต์เนื่องจากปัญหาโควิดส่วนเงินที่ชาวบ้านบริจาคเข้าบัญชีนั้น มีจำนวนเพียง 2,000 บาท ซึ่งไม่พอจ่ายค่าน้ำเพราะฉะนั้นทางวัดจะถูกตัดน้ำอย่างแน่นอนด้าน พระใบฎีกาสราวุธเลขานุกิจเจ้าอาวาสวัดบางมราเล่าว่าขณะนี้เงินในบัญชีวัดมีอยู่เพียง 2,000 กว่าบาทตั้งแต่โควิดรอบแรกทางวัดก็ได้ทำการปิดศาลาอยู่ไปอยู่มามาตรวัดน้ำประปาก็เสียทางการประปาก็มาเปลี่ยนมาตรใหม่ให้ ผลปรากฏว่าผ่านไป1 เดือนค่าน้ำก็ขึ้นมา 30,000 กว่าบาทเป็นความเดือดร้อนของทางวัดอย่างมาก ก็เลยทำการขุดและฉีดน้ำเพื่อหาสาเหตุว่ารั่วตรงจุดไหน คาดว่าน่าจะรั่วอยู่ใต้ดินแต่ทางวัดก็ไม่สามารถดำเนินการได้ จากที่ได้ใช้น้ำประปามา 6 ปีมีการใช้จ่ายค่าน้ำประปามากสุดเป็นเงิน 2,000 บาทหลังจากนั้นมาก็มีการเปลี่ยนมาตรใหม่ ผ่านไป1 เดือนค่าน้ำก็ขึ้น 31,859.46 บาท ซึ่งเป็นภาระหนักของทางวัดอย่างมาก จนสร้างความเดือดร้อนให้พระในวัด เนื่องจากที่วัดแห่งนี้ก็ไม่ได้มีรายได้มากมาย เพราะเป็นวัดที่กำลังพัฒนา ค่าน้ำสูงจนทำให้ทางวัดรู้สึกขัดสนอย่างมาก จะหาเงินไปจ่ายค่าน้ำประปาก็ต้องอาศัยบุญทานจากประชาชนที่มีกำลังช่วยเหลือ ขณะนี้ทางพระก็ช่วยกันหาสาเหตุ โดยใช้น้ำอัดเข้าไปในท่อแต่ก็ยังไม่พบรอยรั่วจึงขอความอนุเคราะห์จากทางเจ้าหน้าที่การประปา ช่วยลงมาดำเนินการแก้ปัญหาให้กับวัดด้วย เจ้าอาวาสวัดกล่าวด้านในอำเภอตะกั่วป่ากล่าวว่าหลังจากทราบปัญหาค่าน้ำวัดสูงผิดปกติ ตนได้ปรึกษากับทางผู้จัดการประปาส่วนภูมิภาคสาขาตะกั่วป่า พร้อมลงพื้นที่มาตรวจสอบจากการตรวจสอบเบื้องต้นน่าจะมีน้ำรั่วบริเวณใดบริเวณหนึ่ง ซึ่งในมาตรการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าจะต้องหาจุดที่รั่วให้ได้ ซึ่งถ้ามีน้ำรั่วใต้ดินที่ลึกลงไป ก็จำเป็นต้องตัดระบบที่ต่อไว้ออกไป และต้องเดินท่อประปาใหม่ ซึ่งเป็นการแก้ปัญหาที่ถาวรสำหรับเรื่องค่าน้ำประปา ส่วนเรื่องค่าน้ำที่สูงถึงกว่า 30,000 บาทนั้นได้รับความกรุณาจากทางการประปาเขต ได้อนุมัติให้ทางวัดมีการผ่อนในระยะเวลา 12 เดือนเดือนละ 2,000 กว่าบาท และต่อจากนี้ก็ต้องหาวิธีการในการช่วยเหลือทางวัด และเป็นเรื่องที่ต้องช่วยกันเพราะวัดดังกล่าวถือว่าเป็นวัดที่มีอายุกว่า 300 ปี ซึ่งเป็นโบราณสถานที่สำคัญและมีความสำคัญกับพี่น้องชาวพังงา ซึ่งภายในวัดมีพระจำนวน 3 รูปและหลังจากนี้ต้องเข้ามาช่วยดูแลกันต่อไป